สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันศุกร์ที่ 27 กันยายน คศ 2024 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้จัดโดยโปรโมเตอร์เสียโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปถ่ายทอดสดผ่านแอปพายทีวีและก็ช่อง 2 for You ในเวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่ 1 ในรายการกันเลยนะครับ เริ่มที่มวย 5 ยกคู่ที่ 1 เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรจัดสรรสอสัมพันธ์หรือสิริพัฒน์ชอชำนาญนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดอุทัยธานีซ้อมที่ค่ายมวยสอสัมพันธ์ที่จังหวัดอุทัยธานีน้ำหนักไปปล่อยที่ 50 กิโลกรัมส่วนสูง 165 เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านไกรฤทธิ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมหรือดาบทิศบางรักหรือสิทธิ์ ET นะครับก็เป็นมวยมาแทนประกายเพชรในยกต่อสวนแตงนะครับซึ่งเป็นลูกชายของพลังเพชรเพชรอาภรณ์นะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับน้ำหนักไปปล่อยที่ 52 กิโลกรัมส่วนสูง 167 เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด 115 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน เพชรจัดสรรสอสัมพันธ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 113.8 ขาดไป 1.2 นะครับส่วนทางด้านไกรฤทธิ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 116 ปอนด์ลดไป 1 ปอนด์นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านไกรฤทธิ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ถ้าว่าหัวใจ เป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน ไกรฤทธิ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนนวันชนะมรัชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงเมื่อวันที่ 5 กันยายน 267 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านไกรฤทธิ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรจัดสรรสอสัมพันธ์กันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยบู๊นะครับวงในไล่แขนดีเตะขาเจาะยาง ต่อยหมัดเฟี้ยงกระจกบู๊ดุดันครับยืนระยะมั่นคงอาวุธหลากหลายลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรจัดสรรสอสัมพันธ์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของด้านเพชรจัดสรรนะครับไปชนะน็อกซุปเปอร์บอลสอแสงชัยในยกที่ 2 เมื่อที่ 6 กันยายน 267 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านเพชรจัดสรรสอสัมพันธ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้ 5 ยกนะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรจัดสรรสอสัมพันธ์นะครับให้ไป 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 มวยไทย 5 ยกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านก้องพนัสนอนุวัฒน์ยิมหรือซุปเปอร์ท็อปปออ่อนนุชหรือเพชรบุญมาอัธชัยมวยไทยยิมหรือปอสำราญชัยนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายมวยนอนุวัฒน์ยิมที่จังหวัดชลบุรีนะครับอยู่กับเสียยะนอนุวัฒน์ยิมน้ำหนักไปปล่อยที่60กิโลกรัมส่วนสูง178เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านกฤษดาศูนย์กีฬากุดฉิมหรือก้องสุริยายิมหรือแดงรถดีหรือพอหลักบุญหรือหมูจิ๋วบิวเจซีนะครับซึ่งเป็นมวยมาแทนเพชรบุญช่วยอแสนสุขนักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับซ้อมที่ค่ายมวยพอหลักบุญที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับน้ำหนักไปปล่อยที่61กิโลกรัมส่วนสูง174เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด132ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านก้องพนัสนอนุวัฒน์ยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้130ปอนด์ขาดไป2ปอนด์นะครับส่วนทางด้านกฤษดาศูนย์กีฬากุดฉิมนะครับชั่งน้ำหนักได้132ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านกฤษดาศูนย์กีฬากุดฉิมนะครับก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเปิดเกมต่อยหมัดฟันศอกขวาคอล็อกตีท่าทรหดดีบูดุดันครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านกฤษดาศูนย์กีฬากุดฉิมนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนนสายตะวันบุญลานนามวยไทยเมื่อที่ 20 สิงหาคม 267 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านกฤษดาศูนย์กีฬากุดฉิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านก้องพนัสนอนุวัฒน์ยิมกันบ้างนะครับสไตล์การชกเขาเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเตะต่อยแรงปั้มตีเหนียวแน่นไล่แขนขวางหน้าดันแทงครับแต่ถ้าว่าไปปลายนี่ยืนระยะเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านก้องพนัสนอนุวัฒน์ยิมนะครับ ครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านก้องพนัสนอนุวัฒน์ยิมนะครับไปแพ้คะแนนโชคนิรันดร์ดาบรันสารคามเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 267 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านก้องพนัสนอนุวัฒน์ยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 มวย 5 ยกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านก้องพนัสนอนุวัฒน์ยิมนะครับชอบมวยในรายการนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่เอกมวยไทย 5 ยกประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านอรรถพลสเพชรพระธาตุหรือโชติบางแสนนะครับนักชกจากจังหวัดน่านซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด 99 น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 64 กิโลกรัมส่วนสูง 175 เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านฉัตรชัยเล็กสิทธิ์ทองปอนหรือมนัสชัยสิทธิ์ทองปอนนะครับนักชกจากจังหวัดมหาสารคามซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์ทองปอนที่จังหวัดมหาสารคามน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 67 กิโลกรัมส่วนสูง 185 เซนติเมตรนะครับ วันนี้ชกกันในพิกัด 145 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้าน อัธพลสอเพชรพระธาตุชั่งน้ำหนักได้146 ปอนด์ลดไป 1 ปอนด์นะครับส่วนทางด้านฉัตรชัยเล็กสิทธิ์ทองปอนด์ชั่งน้ำหนักได้147 ปอนด์ลดไป 2 ปอนด์ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านฉัตรชัยเล็กสิทธิ์ทองปอนด์นะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเข่าแหลมแทงเจ็บขวางหน้าดันแทงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านฉัตรชัยเล็กสิทธิ์ทองปอนด์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปชนะคะแนนเพชรแท้สสต้อยแปดริ้วเมื่อวันที่3กันยายน2567ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านฉัตรชัยเล็กสิทธิ์ทองปอนด์นะครับส่วนสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านอัธพลสอเพชรพระธาตุนะครับก็สไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยเข่านะครับนอกได้ในมีแต่เข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านอัธพลสอเพชรพัฒธาตุนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็แพ้คะแนนเพชรเมืองดาบ เพชรภูมิมวยไทยเมื่อวัน24 เมษายน 2567 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านอัธพลสอเพชรพัฒธาตุนะครับสำหรับมวยคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่เอกมวยไทย5ยกประจำวันนี้ผมชอบไปที่ทางด้านฉัตรชัยเล็กสิทธิ์ทองปอนนะครับชอบความแข็งแกร่งแข็งแรงชอบเข่าในเหนียวแน่นวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้คู่ที่3มวยไทย5ยกออกไปที่ทางด้านฉัตรชัยเล็กสิทธิ์ทองปอน จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่หลังคู่เอกอีกหนึ่งคู่นะครับ มาถึงคู่ที่ 4 มวยไทย 5 ยกประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเสกสรรสิทธิ์วัดสระแก้วเจอกับทางด้านเพชรทองคำสิทธิ์เจ้าพ่อผาแดงนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 108 ปอนด์เมื่อเช้าในทางด้านเสกสรรสิทธิ์วัดสระแก้วชั่งน้ำหนักได้ 107.4 ขาดไป 0.6 นะครับส่วนทางด้านเพชรทองคำสิทธิ์เจ้าพ่อผาแดงชั่งน้ำหนักได้ 110 ปอนด์ลดไป 2 ปอนด์ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวย นานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรทองคำสิทธิ์เจ้าพ่อผาแดงนะครับก็ เป็นมวยไทยสมัครเล่นนะครับชกมวยไทยสมัครเล่นกระดูกกระเดี่ยวยังเป็นรองแต่ฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเพชรทองคำสิทธิ์เจ้าพ่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของน่านเสกสรรสิทธิ์วัดสระแก้วกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานั้นก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับก็การผ่านมวยดีกว่ายืนระยะมั่นคงกว่าครับฟอร์มหลังก็ไปชนะคะแนนครับไปชนะน็อกนะครับโทษทีชนะน็อกรักดินแดงเรียนกีฬากรุงเทพเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2567 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเสกสรรสิทธิ์วัดสระแก้วนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 คู่ ที่ 5 มวย 5 ยกนะครับ วันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเสกสรรสิทธิ์วัดสระแก้ว จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮ่งเฮ่งรวยรวยสวัสดีครับ